กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับเช่นเคยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดี สู่หม่องสู่บอนสู่เกียรติสู่มุมเนาะพี่น้องเนาะ กะมาพบมาพอกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อกับบ่าวแดกครับผมพี่น้องบ่าวแดกมาแล้วพี่น้องมื้อนี้มากับทำบรรยากาศ ฝนตกดินซิมแสะซิมแสะ เรียกว่าเข่าพี่น้องพายุเข่าบ่พี่น้องเอ้ามาอีว่าไรยายห้างพี่น้องทากินแต่มื้อเช้าพี่น้องอยู่ในมื้อสามโมงเช้าเลยพี่น้องเฮ็ดก้อยไว้แต่มื้อเช้านี่พี่น้องเด้อมาเฮาลุยกันเฮาเขาเขาเช้าเด้อพี่น้องหาเขาหน้ามากินกับบ่าวแดกเลยเฮาพร้อมกันกันไปเลย บ่ไรยายห้างเราหิวข้าวแล้วครับอืม มาพี่น้องขออนุญาตบาดครับเติมน้ำยากันเฮา อืม ไข่ซ่วงแล้วเด้อพี่น้องเด้อไข่ดีขึ้นแล้วมาเฮาลุยต่อลุยแล้วก็โอ้ยท่วงแล้วก็ลุยตัวเฮา สารคามนำปลาตองเลยพี่น้องเดี๋ยวเก็บทองมาลุยกันเฮา <coughs> โอ้ ผักนั่งอะไรอย่างเฮามื้อนี้หลายหลายแบบนี้มีผักกันที่ผมมักน้ำเนื้อผักกันดินปี ผักดินปีพี่น้องงามงามซื้อมาจากตลาดนะครับพี่น้อง ดินปีแก้หวัดแก้ไอกันนะมาลุยเลย ก้อยเฮ็ดหลายคือเก่าได้เพียงเลย บ่าวแดก อืม ก็ยังกินยังมาสอบพี่น้อง ก้อยงัว ก้อยซอยมื้อนี้ก้อยซอยแซ่ ผักเหนืองามครับพี่น้องนะ เพิ่นกำลังปลูกผักกันพี่น้อง ช่วงผู้สาวัดบ้านบ่าวแดกข้างวัดเนี่ย เริ่มสิเข้าหน้าหนาวแล้ว พักกันปลูกผักปลูกหญ้าเตรียมพื้นที่กันแล้ว ก็ไปอึดผักก็สิบ่อึดกินหรอก อืม เห็นหลายเช่นเคยคือกันล่ะ ผักก็สิเข้ากันอยู่ในกับก้อยพี่น้อง เอาข้าวค่ำหน่อยๆพี่น้องเดี๋ยวกลับมันจะเบิด อืม กำลังงามครับ อืม ถั่ว อืม ขออนุญาตเบิ้ลพี่น้อง อืม กลิ่นหอม ใจดังเลยครับ ขออนุญาตเบิ้ลให้เพิ่งนะ โอ้ย คักขนาดเศร้านี่พี่น้อง ทางบ้านพี่น้องเงินพักอย่างพี่น้องคอมเมนต์มาบอกบ่าวแดกได้เพียงเด้อ พักกันดีไหม ว่าที่เนี่ยบักแข้งเนี่ย เกลือพวกผม ให้รถไถไปก่อนนั้นเพื่อนเนาะรถไถเป็นมาตราหน้าเสียงดัง มาต่อกันต่อพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นมาตาหน้าเพิ่นก็จะบก ดับเครื่องง่ายดอกพี่น้องเพิ่นเติมน้ำยากันอยู่พี่น้องผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าเพิ่น ปะกันเจอกันคุยกันบัดนี้ก็สิยาวดอกเอ้ามาลุยต่อเฮา เนี่ยถ้าเพิ่นดับเครื่องเพิ่นบ่ดับดอกพี่น้องเด้อเพิ่นเติมน้ำยาคือกันแล้วก็เบาแดด อืม ว่ากันดอกเนาะเพิ่นเนาะ ก็พักหนึ่ง แซ่บกับก้อย อืม ขอเขาครับหน่อยแต่ว่าเน้นกลับด้วยพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮา แต่ขั้นมื้อใดกลับหลาย เขาครับหน่อยขั้นมื้อใดกลับหน่อยเขาครับใหญ่ อืม มึงผักเลยน้ำครับ เจอน้ำยาไปสองเบรกพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก พ่อพี่น้อง มาครับมัน เสียบตัวพี่น้องนะกินก้อยเนี่ยมันเสามันคักเนี่ยเขาบอกเศร้าไปได้ดอกสวยเลยพี่น้องสามโมงเจ้าพอดีกินเขา ของง่าย ผักอะไร อืม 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 พ่อพี่น้องอิ่มแล้ว โอ้เสียผักพี่น้องนะก้อยมันเนี่ยก้อย ก้อยซอยแซ่ เอานะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ดีเพราะสำหรับนี้แหละครับพี่น้องคัดกิริยาท่าทางของบ่าวแดก บ่สุภาพผู้จะบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยเพิ่นเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกที่ขอตัวลาไปก่อนมื้อมื้อจะยังทุกกินกันถามเบิ่งเนาะเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
แทน สีเขียว